นี่ชุดรวมของเรานะคะ ชุดรวม ลาวอีกไม่ค่อยนั่นเถอะและ เล็กเกินไปหรือว่าไงไม่รู้เนาะ อะไรจะหมุนเวียนอยู่ขนาดนี้เนาะอยู่แค่นี้นะ <laughs> นะจริงๆนะลาวเอ็กอะจะหมุนเวียนอยู่แค่นี้ ไม่สูงไม่ต่ำ ก็ประมาณนี้ อืม วันนี้ก็ยังดีนะ ได้เยอะอยู่ ลาวอีกเนาะ เข้าเจ็ดหก หกเจ็ด ก็อะไรเยอะ อืมเกือบแตกสามตัวเนาะ อืมพรุ่งนี้เอาแค่ประมาณนี้แล้วกันไม่ต้องเยอะนะพรุ่งนี้ไม่มั่นใจเท่าไหร่ยังไงไม่รู้ มันเหมือนเลขตัวเดิมยังไงไม่รู้ นะ ทำเหมือนทำรีบๆอ่ะ เอาชุดรวมของเรานะ ชุดรวมของเราลาวสตาร์ก็ชุดเดียวกันนะคะ เพียงแต่ลืมเขียนชื่อก็เลยเขียนลาวสตาร์ไปนี่ลืมบวกลาวสตาร์ด้วย ที่จริงตัวเดียวกันแหละมาทุกวันค่ะ ชุดรวมนี่มาทุกวันเลยก็เลยไม่กล้าไม่กล้าแยกละ ทำสูตรเดิมก็ ไปคนละทาง ทางที่เดียวแล้วชุดรวมดีกว่าลาวสตาร์เข้าแทบทุกวัน จะว่าทุกวันก็ว่าได้นะคะ นะ วันนี้ก็สี่แปด อะไรนะอ่าใช่สี่แปดไหม ก็มานะมาทั้งทั้งหมดเลยอะ น่าเสียดาย เอาเราชุดรวมไปดีกว่าเนาะ เอาชุดรวมตัวเด่นนี่แหละ ห้าหกนี่แหละเอาเด่นนี่แหละ ไอ้เจ้านี้ ได้ทุกหุ้นทุกหวยนะคะ ชุดรวมของเรา ได้ทุกหุ้นทุกหวยเลยเอาง่วงจัดละง่วงจัดละจะพูดเพี้ยนแล้วนะคะ งั้นก็ขอแค่นี้ก็แล้วกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะเจอกันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ